GISTDA ชี้ ความเสียหายโครงข่ายคมนาคม จากน้ำท่วมหาดใหญ่ ภาระงานฟื้นฟูกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร หลังน้ำลด GISTDA รายงานความเสียหายของโครงข่ายคมนาคม ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ โดยประเมินจากภาพดาวเทียม และภูมิสารสนเทศพบว่า ถนนและทางรถไฟได้รับผลกระทบจำนวนมาก และจำเป็นต้องเข้าฟื้นฟูทันทีหลังระดับน้ำลดลง สรุปภาพรวมความเสียหาย หนึ่ง ถนน และทางรถไฟที่ถูกน้ำท่วมทุกระดับความลึก มีความยาวรวมมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โดยมีความยาวที่ต้องฟื้นฟูโดยตรงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สอง ความเสียหายจำแนกตามประเภทเส้นทาง ถนนชุมชนและถนนท้องถิ่น มีความเสียหายมากที่สุด โดยความยาวถนนที่ถูกน้ำท่วมรวม แปดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงต้องเร่งทำความสะอาด กำจัดตะกอน และซ่อมแซมเส้นทางในเขตชุมชนจำนวนมาก ทางหลวงแผ่นดินเลข หนึ่งถึงสาม หลัก ความยาวรวมที่ถูกน้ำท่วมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร หมายเลข สาม หลักต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร หมายเลข สอง หลักต่อ สามสิบ กิโลเมตร หมายเลข หนึ่ง หลักต่อ สิบห้า กิโลเมตร โดยเส้นทางกลุ่มหมายเลข หนึ่ง หลัก มีปริมาณความเสียหายน้อยกว่า แต่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ จึงต้องฟื้นฟูก่อนเป็นลำดับแรก สำหรับทางรถไฟ มีความยาวที่ได้รับผลกระทบ สองร้อยห้าสิบห้าจุดหกเจ็ด กิโลเมตร ภายในนี้มีช่วงทางรถไฟที่ถูกน้ำท่วมลึกเกิน หนึ่ง เมตร ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ซึ่งต้องตรวจสอบสภาพราง หมอนรองราง และระบบระบายน้ำอย่างละเอียดก่อนเปิดเดินรถ ส่วนระดับน้ำท่วมและความเสี่ยงต่อความเสียหาย จากข้อมูลเชิงลึกพบว่าช่วงถนนที่มีระดับน้ำท่วมลึกมากกว่า หนึ่ง เมตรครึ่ง มีความยาวทางรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสามเจ็ด กิโลเมตร แบ่งเป็นระดับน้ำ หนึ่ง เมตรครึ่งถึง สอง เมตร คิดเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร ระดับน้ำมากกว่า สอง เมตร คิดเป็นระยะทาง สิบแปดจุดสองสอง กิโลเมตร ระดับน้ำท่วมที่เกิน หนึ่ง เมตรครึ่งขึ้นไป ถือเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง ต้องตรวจสอบและซ่อมแซมโครงสร้างถนนอย่างจริงจังก่อนเปิดใช้งาน